สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะวันนี้อยู่กับแพทกิจกรรมประจำวันที่ 25 พฤศจิกายน 2563 นะคะ โอเค ก่อนอื่นเลยขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ที่ให้การสนับสนุนช่องนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีให้แม่บ้านมากๆเลย สำหรับแพทวันนี้นะคะ ก็มีกิจกรรมมาเล็กๆน้อยๆเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงอีกแล้ว <laughs> ก็ไม่ควรพลาดทุกรอบนั่นแหละค่ะโอเค กิจกรรมแรกนะคะ กิจกรรมที่ 1 ร่ำรวยด้วยปลาฮอนสีเงิน กิจกรรมที่ 2 รับอาคณา 13 ใบในครั้งเดียว กิจกรรมที่ 3 ซีซั่นยังไม่จบ กิจกรรมที่ 4 นะคะ ลดราคาสุดพิเศษ 70% ฉลอง Black Friday โอเค เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดแต่ละกิจกรรมกันดีกว่านะคะ ไปเลย กิจกรรมร่ำรวยด้วยปลาฮอนสีเงินนะคะ ไปจับปลาฮอนที่เวเรียกันไหม จับปลาฮอนที่ไฮเดลกันไหมมาเป็นเพลงเลย ก็ปลาฮอนเนี่ยนะคะ ก็ระยะเวลากิจกรรมนะคะ 25 พฤศจิกายน ถึง 9 ธันวาคม 2563 ง่ายๆเลยนะคะ เขาเพิ่มปลาฮอนสีเงินเข้ามาให้เรา แต่เราจะต้องไปตกที่หมู่บ้านเวเรีย ไฮเดล ท่าเรือเอเฟเรีย หรืออาทิโนวาเท่านั้นนะคะ ถึงจะมีโอกาสได้รับ ซึ่งตำแหน่งเนี่ยเขาก็ตอนแรกมันจะปิดไว้อยู่ กดรายละเอียดปุ๊บ มันก็จะมีมาให้ดูตามนี้นะคะ ตรงเวเรียก็จะเป็นบริเวณนี้นะคะไฮเดลก็จะเป็นตรงท่าน้ำนะ แล้วก็เอเฟเรียบริเวณนี้นะคะอาทิโนวาก็จะเป็นตรงนี้เนาะตามภาพนะคะ ทีนี้แม่บ้านไม่รู้ว่าถ้าเกิดเราไปตกตรงส่วนอื่นอะของอย่างเวเรียมันก็ตกตรงอื่นได้ใช่ไหม ก็คือแบบมันจะได้หรือเปล่า อันนี้ไม่ทราบนะคะ แต่ถ้าให้ดีก็ตกตามที่ GM เขาบอกไว้นี่แหละ เดี๋ยวแม่บ้านก็จะย้ายไปตกที่ไฮเดลแหละ แล้วก็ ยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ว่าตกแล้วเนี่ยมันดีจริงไหม ไม่ใช่แบบตกไปทั้งวันได้ปลาฮอนตัวเดียว ถึงจะตัวละ 500,000 silver ก็ตามแต่แบบถ้ามันไม่คุ้มก็นะ แล้วก็พื้นที่บางส่วนของกิจกรรมนี้นะคะ อาจจะเป็นพื้นที่ต่อสู้ ฉะนั้นก็กรุณาระมัดระวังด้วยนะ อย่าลืมคลิกไว้นะว่าไม่ให้มีคนมาแบบช้อนเรานะคะ โอเค อันนี้ก็สำหรับสายตกปลานะคะ ก็เป็นเหมือนได้เงินเพิ่มเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะดีไหม กิจกรรมซีซั่นยังไม่จบนะคะ ก็อันนี้สำหรับคนที่ยังเล่นซีซั่นฤดูใบไม้ร่วงอยู่นะคะ เขาก็มีกิจกรรมมาให้นิดนึง ก็คือแจกของนั่นเอง ก็จะเป็นกรอกคูปองนะคะ ตั้งแต่วันที่ 26 พฤศจิกายนถึง 1 ธันวาคมนะคะ โดยที่คูปองในแต่ละวันก็จะมีให้ดังต่อไปนี้ เรียงไปเลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ 26 นะ ก็จะมีคูปองมาให้ก็ต้องมาตรวจสอบหน้าเว็บอีกทีนึงนะแต่ยังไงเดี๋ยวแม่บ้านก็จะไปแจกให้ทางหน้าเพจกับในหน้าชุมชนของ YouTube อีกทีหนึ่งด้วยนะคะ เผื่อใครที่เกียจเข้ามาดูตรงส่วนนี้นะคะ ก็จะมีวันแรกนะคะ26นะเรียงไปเลยนะก็จะได้วันแรกก็จะได้หินดำแห่งกาลเวลา100อันนะคะวันที่2หินดำเวทมนต์ฟอกบริสุทธิ์30อันวันที่3ก็แร่ทูบาร่า20อันนะคะแล้วก็วันที่4ก็จะเป็นหินดำแห่งกาลเวลา100อันแล้วก็วันที่5ก็จะเป็นหินดำเวทมนต์ฟอกบริสุทธิ์30อันส่วนวันสุดท้าย1ธันวาคม2563ก็จะเป็นแร่ทูบาร่า20อันนะคะ โดยที่คูปองประจำวันนะคะหมดเวลาเที่ยงคืนของแต่ละวันนะคะฉะนั้นก็ อย่าลืมไปกรอกกันให้เรียบร้อยนะคะหรือใครไม่ได้เล่นแล้วยังไงเนี่ยก็คิดว่าน่าจะกรอกได้เหมือนกันนะสำหรับเซิร์ฟซีซั่นนะคะเพราะว่าคือมันใช้ไม่ได้แต่มันเอาไปขายได้นะทุกคนแล้วมูลค่ามันก็ไม่น้อยเลยนะคะไอ้พวกแร่ทูบาร่าหินดำอะไรพวกนี้อันละก็ละแสนเลยใช่ไหมก็ถ้าไงใครไม่ได้เล่นแล้วหรือยังเล่นอยู่ก็อย่าลืมมากรอกกันตรงนี้ด้วยนะคะย้ำอีกครั้งหนึ่ง กิจกรรมรับอาคานา13ใบในครั้งเดียวนะคะ25พฤศจิกายนถึง31ธันวาคม2563กันเลยทีเดียว เขาบอกว่าเมื่อเราเชื่อมต่อเกม1ครั้งนะคะเราจะได้รับกล่องอาคานาแห่งโชค1อันซึ่งกล่องนี้มันเป็นกล่องเกี่ยวกับ ในกระดานผู้ดำนะคะเดี๋ยวแม่บ้านจะพาไปดูอีกทีนึงว่ามันมีอะไรบ้างแต่ถ้าใครยังไม่รู้วิธีทอยเต๋าแบบใหม่นะคะสามารถเหลือบตาไปดูตรงมุมขวาบนได้เลยนะคะเดี๋ยวแม่บ้านจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะคะเกี่ยวกับอันนี้ที่แม่บ้านทำไว้นะคะเพราะว่าการทอยเต๋าแบบใหม่เนี่ยมันก็เปลี่ยนรูปแบบไปด้วยนะคะถ้าใครยังงงอยู่หรือไม่รู้ว่าต้องทอยยังไงอะไรยังไงก็ไปดูกันได้นะคะโอเคกลับมาเรื่องของเรา ทีนี้กล่องอาคณาตัวนี้นะคะมันจะไปอยู่ในตรงตัว Y ใช่ไหมคะทีนี้ก็เขาบอกว่าเราจะต้องมีช่องกระเป๋าวางทั้งหมด13ช่องด้วยนะคะเพราะว่าเขาจะให้ของมาทั้งหมด11อย่าง ซึ่งมันจะเป็นใบอาคณาทั้งหมด13ใบนะคะ ทีนี้เราจะต้องไปดูรายละเอียดกันด้วยนะคะว่าใบอาคณาตรงส่วนนี้มันมีอะไรบ้างมันคืออะไรนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ เจ้าอาคณาเนี่ยนะคะมันถูกเพิ่มมาเมื่อไม่นานนี้นะคะก็คือจะอยู่ตรงช่องการ์ดตรงนี้โดยที่ปกติเขาจะสุ่มให้เราแต่ตอนนี้เขาจะแจกให้เราฟรีๆทุกวันเลยนะคะซึ่ง ใบอาคณาเนี่ยนะคะมันมีทั้งหมด6ใบนะซึ่งแต่ละใบก็จะมี การใช้งานไม่เหมือนกันนะคะใบย่างก้าวแห่งความรื่นเริงนะคะก็คือทันทีที่เราใช้ใบนี้นะคะผู้ดำจะเดินไปข้างหน้า 1-6 ช่องนะคะ ก็ ใช้ปุ๊บก็คือมันจะเดินให้เลยโดยที่เราไม่เสียลูกเต๋านะ แต่มันก็จะสุ่มเหมือนเดิมนะคะเพราะมันเขียนว่า 1-6 ช่อง โอเคต่อไปนะคะใบเหววันแห่งความโชคดีนะคะก็เพิ่มโอกาสทอยลูกเต๋าอีก 1-3 ครั้งนะคะเพื่อไปถึงเส้นชัยทันทีที่เราใช้งาน โอเคก็มีโอกาสเพิ่มขึ้นนะคะปกติจะทอยได้แค่5รอบเพื่อไปถึงเส้นชัยอันนี้ก็คือจะได้โอกาสเพิ่มมา 1-3 รอบนะคะโดยที่สุ่มเหมือนกันนะ ต่อไปค่ะใบการมาของโชคชะตานะคะ อันนี้ก็คือทันทีที่เราใช้งานนะคะ จะ reset เส้นทางที่เหลือก่อนถึงเส้นชัยทั้งหมด แล้วก็เคลื่อนย้ายกลับไปยังจุดสตาร์ทอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ๋อ คือถ้าเราก็คือเหมือนเรา reset ตัวเองกลับไปเริ่มต้นใหม่อะแหละแบบก็ reset ทำไปเลย อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ ต่อไปใบสุดยอดไปเลย หลังจากการใช้งานนะคะ จะเพิ่มอัตราการได้รับของรางวัลในช่องที่ลูกเต๋าเราไปตกเป็น2เท่านะคะ ก็ถ้าเกิดเราคำนวณแล้วลงช่องนี้เรามีแบบลูกเต๋าพิเศษอย่างเงี้ย แล้วเราแบบอุ๊ยอันเนี้ยมันหินคาพาร์ทกี่ก้อนก็ว่ากันไปแล้วจะอยากได้เพิ่มอีกก็ใช้ใบนี้เลย ต่อไปค่ะใบกุกกักกุกกักนะคะ เมื่อใช้จะได้รับลูกเต๋าแบบสุ่ม แล้วก็ถูกเก็บอยู่ที่คลังลูกเต๋าทันทีนะคะ โดยที่จะได้รับลูกเต๋าพื้นฐานเนี่ย 1-3 อัน หรือลูกเต๋าพิเศษนะคะ โดยสุ่ม 1 อันจาก 6 อันนะคะ โอเค ก็ถ้ามันจะใกล้จะถึงเส้นชัยอยู่แล้วแต่ลูกเต๋าดันหมดอย่างเงี้ย ก็มาใช้อันนี้ก็ได้นะ แต่ก็ขอให้ได้ลูกเต๋าพิเศษแล้วกันภาวนา ต่อไปค่ะ ใบท่องจักรวาลนะคะ บอกว่า ทันทีที่เราใช้ใบนี้นะ จะเคลื่อนย้ายตำแหน่งในกระดานผู้นำปัจจุบันไปยังตำแหน่งอื่นในรูปแบบสุ่มนะคะ อ๋อ ไม่น่าทำไมถึงชื่อว่าใบท่องจักรวาล ท่องจริงๆ ถ้าเกิดแบบอยู่ใกล้ถึงแล้วมันสุ่มฉันกลับไปอยู่ตรงอันแรกทำยังไงเนี่ยนั่นแหละทุกคนเราต้องไปท่องจักรวาลกันนะฮะ เราถึงจะรู้ กิจกรรมลดราคาพิเศษ 70% ฉลอง Black Friday นะคะ ก็ตอนนี้คือแพ็กเกจกับทั้งบนหน้าเว็บกับ Stream ลดราคาอยู่นะคะ โดยที่แพ็กเกจของหน้าเว็บจะลด 20 วันที่ 25 พฤศจิกายนถึง 2 ธันวาคม ส่วนของ Stream จะลดช้ากว่า 1 วันนะคะ ก็คือเริ่มวันที่ 26 พฤศจิกายนนะคะ ก็เวลา ตี 1นะคะ โอเค ก็ลด 70 กันไปเลยนะคะ ลด 70% ไปเลย แล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวพาไปดูสักหน่อยเนาะ นี่แพ็กเกจนะคะ ก็นี่นะคะ ลดราคาอยู่ทุกคน แล้วก็เว็บแพ็กเกจด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็ลดราคาอยู่ สำหรับตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเปลี่ยนของในแพ็กเกจต่างๆนะคะ เพราะว่ามันครบรอบ1ปีแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะ reset ให้เราด้วยสำหรับใครที่เคยซื้อไปแล้วก็สามารถซื้อใหม่ได้อีกนะคะ ทีนี้นะคะก็ ขอย้ำเตือนสำหรับกิจกรรมนะคะ ที่ยังมีอยู่ก็จะมีกิจกรรมที่ได้ 150 เฟลนะคะ ถ้าเกิดช่วงนี้ใครออนครบทุกวันก็น่าจะใกล้ได้แล้วนะคะ ภายในวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้นะคะ โดยที่ขอย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ได้เป็นหินสีฟ้ามาแล้วอย่าเพิ่งแลกนะคะ จะต้องเอาไปเผาอีกครั้งหนึ่งให้เป็นแร่แสงจันทร์นะจ๊ะ เพราะว่าอันนี้แม่บ้านบอกเลยว่าแม่บ้านลืมค่ะ ไปแลกมาแล้วกลายเป็น 135 เฟล 150 เฟลฉันกดแล้ว โอเคนะคะ แม่บ้านมาเตือนทุกคนก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะขึ้นให้แลกเลย แต่ว่าอย่าเพิ่งแลกนะ ถ้าจะเอา 150 เฟลนะคะ จะต้องเป็นแร่แสงจันทร์นะคะ แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสหรืออะไรยังไงก็อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่รู้จักกิจกรรมนี้นะคะ แม่บ้านขออนุญาตขึ้นไว้ให้ตรงมุมขวาบนเลยนะคะ สามารถไปย้อนดูได้เลยนะคะ ว่ากิจกรรมคืออะไรนะ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ คือกิจกรรมตีงูบาซิลิกนะคะ ก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นมาให้ตรงมุมขวาบนอีกเช่นเดียวกันนะคะเพราะของรางวัลไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงค่ะ โอเค แล้วก็อย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะ แล้วก็ร้านค้าเพิ่มเหมือนเดิมนะคะกำลังจะตามมาให้ไวที่สุดค่ะ โอเค แล้วก็กำบัตรกันไว้แน่นๆนะทุกคน อ่ะ ถ้ายังไงก็ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย